พุทธ,ธวจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานน์พวกเธออยากคิดอย่างนั้นอานน์ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจกเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วมไปแห่งเราบทสวดอาณาปานสติหมวดกายานุปัสนา ภิกษุทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงทำสติปัฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุเม sure. ื่อหายใจเข้ายาวก็ร <NG> ู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นพิกูุนนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียเรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุน,นั้นในเรื่องนี้พิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียเรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวดปฏิจจสมุปาทอิธะพิขเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนัสิกรโรติภิกขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ย่มกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมสงสติอังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปาทาอิทางอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอาสติอิทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัตยาสังขารา เพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจญาผัสโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีภาษะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจญยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจญาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจญาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจญาชะรามรนังโสกะปริเทวทุกขโทมนสัสปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชะรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมณัสปายาสะาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสะเกวะรสะทุกขังขัดทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตเววะเสสะวิลาคันิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณ <f ancy> จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาภัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งภัสสะผัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งภัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาปทานอุปาปทานนิโรธาภะวะนิโรโทเพราะ,ะ,ะ,ระ,ะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรนังโสกะปริเทวะทุกขโทมณัสสุป,ปายาสานิรุษฉันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชลามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตสสะเกวะรสสะทุกขังขัตทสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสาธุสาธุสาธ,สาธุครับผม